โอ้ การเฮ็ดงานของ จานดอนครับ นี่ เบาแน่เบาแน่ ขับรถแบบแห้งเลยเนี่ย คุณนะ โอ้นี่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  เบิ่งลองงัดเลยพี่น้อง โอ้ยอ่ะ โอ้ย เอา เอา เข้าบ่ล่ะ คุณนะ โอ้ พวกเขาแล้วมันแข็งเนาะ อุ้ย นี่แหละครับรุ่นสิบครับ เอา เฮ้ย